ผึ้งน้อยผึ้งโกนผึ้งโพรง เลี้ยงได้ แต่ว่าผึ้ง ผึ้งหลวงเลี้ยงได้บ่ครับ ตัดไหม สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอนไซทรายขุดครับ นะครับ เกี่ยวกับหยังวะติ นี่ครับ ผึ้งครับผึ้ง ผึ้งเลี้ยง ว่าสิแชร์วิธีเลี้ยงและวิธีเฮ็ดให้ กับ เพื่อนๆได้เบิ่งนะครับ เพื่อนๆเฮ็ดคือกันกับผมบ่ครับ นี่ครับ สำหรับ สำหรับห้างนี้นะผมเอาเอาท่อซีเมนต์เฮ็ดครับ ท่อซีเมนต์เฮ็ด เฮ็ดแบบนี้ครับเดี๋ยว ผมจะให้เบิ่งครับ
ผู้ติดตามคนละเจ็ดคน
นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอา สังกะสีออกก่อนโอ้ยมันมีหอดหนู มีหอดหนูเฮ็ดทางใส่ เดี๋ยวผมเอาสังกะสีออกก่อนนะครับเนาะ สังกะสีออกสิได้เห็น เห็นไหม หนูเห็นทางใส่ โอ้ มีโตปะล่ะ ครับก็ลักษณะนี้แหละครับ ก็เอาท่อมาตั้ง ตั้งไว้แล้วก็ หาไม้มาเฮ็ดฝา แบบนี้ครับ หาไม้มาเฮ็ดฝา ที่จริงแล้วฝาฝาตัวนี้อยู่ อยู่นำร้านขายเครื่องก่อสร้างเขาก็มีขายให้อยู่ครับ แต่ผมบังเอิญบ่ได้บ่ได้บ่ได้ซื้อมา ผมเลยหาไม้มาเฮ็ด ฝาแทนครับ หลังจากเราที่เอาท่อเอาหยังมาตั้งนะครับมาตั้งแล้วก็เฮ็ดฝาแล้ว เฮ็ดฝาแล้วก็ เราเอาเราก็เอาขี้ผึ้งเขานี่ครับที่เราเอาปีกาย เอาเก็บไว้เก็บไว้ถ้า ถ้ามาทาทาทาฝาข้างในครับ ฝาทาฝาข้างในนี่ทาให้มันทั่ว ทาทาเพื่อหยังวะติ ทาเพื่อเพื่อล่อเขามาอยู่ครับ เพื่อล่อเขามาอยู่เพื่อล่อเขามาเข้าครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งครับ เขามาอยู่หรือบ่ นะครับ อือ นั่นครับ นั่นครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หนึ่งสองสามสี่ สี่ฐานแล้วครับสี่ฐาน นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นนะครับก็ประมาณ จาก ปลายฝนต้นหนาวไหมครับช่วงประมาณปลายฝนต้นหนาว ตุลาพฤศจิกา ก็เตรียม หม้องให้เขาอยู่ไว้ครับ เดี๋ยวเขาก็มาอยู่เองครับ นะครับ ผมก็มีหลายห้างอยู่ครับมีหลายห้างอยู่เขาละ เขาหลายห้างแล้วครับ ที่เอาท่อเฮ็ด ที่เอาท่อเฮ็ดนี่ก็เข้ามาสองนะครับสองห้างแล้ว ก็มีเอาไม้เฮ็ดเอา กะละมังเฮ็ดก็มีครับ มีตะกร้าผ้าพร้อมครับ ตะกร้าผ้าก็เอามาเฮ็ดได้ครับ เดี๋ยวผมมาจะผมจะพาไปเบิ่งนะครับ สำหรับห้างนี้ก็ เดี๋ยว ปิดไปก่อนความจริงฝนก็เซาตกแล้วล่ะครับบ่ต้องปิดก็ได้ดอก นี่ สังกะสี ปิดไว้กันน้ำฝนเขาสิครับ ปิดไว้กันน้ำฝนเขาเพราะว่าช่วง ช่วงตุลาฝนยังตกอยู่ ว่างั้น นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกห้างหนึ่งครับ อีกห้างหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกันนี่ละ ไป มาเลย มาเลยมาเลยมาเลย นี่ครับห้างหนึ่งอยู่นี่ครับ เขาเคลื่อนครับเขาคือกัน นี่ เขาคือการ ไอ้ซุ่มเพื่อนๆได้เบิ่งครับ เวลาซูมกับประชัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่ง ผมจะเปิดให้เบิ่งนะครับ อึ๊บ นั่นไหม เห็นไหมครับ เต็มเลย นะครับ มีอีกครับมีอีก มีอีกห้างต่อไปผมเอา ผมเอาไม้นะครับเฮ็ดไม้ ไม้ตีเป็นกองเป็นลังเฮ็ด นะครับไปเบิ่งครับ ครับก็ฝาก เพื่อนๆผู้ใดที่เขามาในช่อง บอนไซไซกุลแล้วเนาะครับก็ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาแนะนำนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการ เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะ สำหรับห้างนี้ผมเอาเอาเอาไม้เฮ็ดครับ ไม้ตีเป็นกองเป็นลัง มาเข่าครับ มันเข่าทั้งข้างครับ เข่าทั้งข้าง เพราะไม้เพราะว่าไม้ตัวนี้ ไม้ฟ้าตัวนี้ ฟ้าตัวนี้มันแห้งครับ มันเลยมีช่องว่างนะครับเห็นไหมครับ เขาเลยเข่าตรงนี้เลยครับ ที่จริงผมเป็นหู้ไว้พี่ครับ หู้ไว้ตรงนี้ครับ หู้ไว้ตรงนี้ เข้าบ่เข่าเขามาเข่าทั้งข้างครับ นะครับ เฮ็ดไว้ในโฮมไว้ไว้ ใต้ต้นมะส้มโอนะครับ ใต้ต้นมะส้มโอ ก็ชีวิตบ้านๆชีวิตลูกทุ่งครับ ต้นไม้ก็ยังบ่ทันได้ไปหาขุดหรอกครับ เพราะว่าตาม ชื่อช่องก็ ต้องเฮ็ดเกี่ยวกับบอนไซมาครับ เพราะช่วงนี้ก็บ่ทันว่างนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ทันว่างก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดคลิปขุดต้นไม้ครับ ไปเบิ่งอีกห้างหนึ่งครับ อีกห้างหนึ่ง ห้างที่ผมว่าเอาตะกร้าผ้าเฮ็ดนะครับ ตะกร้าผ้าเฮ็ด น่าจะเป็นไดไปเบิ่งกันครับ น้ำก็ใส่โซลาร์เซลล์ครับโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ ปลูกผักกินเองครับ ปลูกผักกินเอง ค่อย มันค่อยปลอดภัยนะครับปลูกผักกินเอง แต่มีซื้ออยู่ตลาดก็ได้ซื้ออยู่ส่วนมากก็ซื้อครับ ผัก ถึงยามปลูกกินเองได้ก็ปลูกกินเองครับ ครับก็สำหรับห้างนี้ก็อยู่ใต้เถียงนะครับ อยู่ใต้เถียง ห้างนี้ผมเอา ผมเอากะละมังเก่าเฮ็ดครับกะละมังเก่า กะละมังเก่า กะละมังเลี้ยงด้วงไหมครับ กะละมังเลี้ยงด้วงตะกี้ผมเลี้ยงด้วงครับเลี้ยงด้วง เดี๋ยวนี้ผมเซาเลี้ยงแล้วผมเลยเลยเอากะละมังเก่านี่ มาเฮ็ดห้างให้เขาอยู่ครับ ก็เอามางมไว้ครับ ยางรถนี่แหละครับ งมไว้กับยางรถเขาก็เขามาอยู่ด้วยครับมาอยู่ทุกปีครับ สามปีสี่ปีแล้วครับมาเข้าทุกปีครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งไอ้ห้างที่เอาตะกร้าผ้าเฮ็ดเนาะครับ นะ สำหรับอาชีพหลักก็ กรีดยางนะครับกรีดยางนี่แหละ ช่วงนี้ก็ ราคาก็ ก็ขยับขึ้นมาจักหน่อยหนึ่งครับก็พอ พอได้ให้ ค่าขนมลูกนะครับ พอได้ค่าขนมลูก เอ้ยให้ ให้ มีอยู่ไม่กินเลยก็ คือสิบ่แม่นหรอกครับ ให้พอได้ ซื้อชูรสน้ำปลานะครับ ช่วงนี้ นี่ครับห้างนี้ห้างดีว่าที่ผมว่าเอาตะกร้าผ้าเฮ็ด เฮ็ดจั่งใดวะติ นี่ครับ กะ ตะกร้าผ้าเก่าบ่ได้ใช้นะครับก็เอาปูนมาหล่อข้างใน เฮ็ดคือท่อนะครับ เฮ็ดคือท่อนี่ คือท่อดิ ถึงเวลานั้นเราก็เฮ็ดฝาบ่ครับรอรอเฮ็ดฝาปิด ก็คือผมบอกครับเอาขี้ผึ้งเก่า ของปีกายนี่ มาทาฝาทาทาทาข้างในข้างเขานี่ครับ เพื่อรอเขาเขามาอยู่นะครับ มีอีกข้างหนึ่งครับมีอีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ให้ไหลเลยครับข้างนี้ให้ให้ไหล เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ที่ต้นทิพย์ ต้นทิพย์ที่ผมถามว่า ผึ้งหลวงเลี้ยงได้บ่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ ลงถุงลงทามาแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ผึ้งหลวงครับให้ไหลให้ไหล ผึ้งหลวง โอ้ย นี่ครับให้ไล่มานี่ ที่ผมถามว่าผึ้งหลวงนี่เลี้ยงได้บ่นะครับ คำตอบก็คือสิว่า ก็คือสิเลี้ยงบ่ได้ดอกเนาะครับเนาะ ผึ้งหลวงนี่ หรือหรือเลี้ยงได้ หรือมีผู้ฮู้ว่าเลี้ยงได้อยู่บ่ครับ คอมเมนต์คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ แต่ผมว่าเลี้ยงบ่ได้หรอกครับเพราะว่า เขาจะไปจับเอา แม่นางพญาเขาจั่งใดครับ จับแล้วสิมาขังไว้จั่งใดแม่นบ่ครับ ลักษณะเขาอยู่นี่ครับเห็นบ่ เบิ่งลักษณะเขาอยู่ ซึ่งผึ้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 งหลวงนี่ผมได้สองหั่งแล้วเด้ครับมีสองหั่งแล้ว มีสองหั่งแล้ว ตั้งแต่หั่งนี้มันถ่ายง่ายครับมันถ่ายง่ายผมเลยมาถ่ายให้เบิ่ง อยู่ใต้ต้นมะม่วงมะม่วงเตี้ยๆนะครับ ใต้ต้นมะม่วงเตี้ยๆคานเข้าไปเอาเลยย่ำเอา ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คือสิจบเพียงแค่นี้แล้วครับเนาะ ก็หวังว่าสิเป็น ประโยชน์ ต่อผู้ที่เขามาเบิ่งมาชม ในช่อง หมอนใจสายคุณเนาะครับเนาะ คือสิมีประโยชน์บ่น้อยก็หลายเนาะครับเนาะ เอ่อเพื่อนๆมีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ